สายฟรีวันที่แปดต้องทำอะไรบ้างมาดูกันในคลิปนี้เลยครับและถ้าใครยังไม่ดูคลิปวันก่อนหน้าอย่าลืมดูคลิปนี้จบแล้วก็ย้อนไปดูกันด้วยแต่ละวันมีบอกหมดว่าทำอะไรบ้าง
กดไลค์ กดติดตามเดี๋ยวนี้
โอ้โหพลังพระเจ้าวันนี้กิกกี้อยู่อันดับพลังที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดตกมาอะไรขนาดนี้วะเนี่ยพลังรบอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันแปดร้อย ตามใครทันวะแต่ไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในระหว่างของการดองสายฟรีเนี่ยแข็งแกร่งแน่นอนแต่ต้องอดทนในช่วงแรกๆเพราะว่าเราไม่สามารถไปอัดพลังอัดอะไรได้เยอะต้องดองเพชรไว้ใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้าซึ่งพี่ดองไว้แล้ว สี่พัน ตอนนี้เดี๋ยวตั๋วดำมาวันที่สิบห้าจัดทันทีแล้วก็แพ็คของตั๋วอาวุธที่ซื้อด้วยเพชรก็จัดทันทีเหมือนกันนะน้องชายวันนี้เราจะจบเลเวลแค่สี่สิบแปดนะครับซึ่งบางคนเนี่ยเลเวลห้าสิบกันไปแล้วแสดงความยินดีด้วยนะ เดี๋ยวตามไปสี่สิบแปดก็ยังโอเคนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีในวันพรุ่งนี้วันที่เก้าเนี่ยควรจะจบเลเวลห้าสิบให้ได้กลัวไม่เลเวลห้าสิบพรุ่งนี้อ่ะเพราะฉะนั้นกงล้อวันนี้ขอเอาพลังงานทั้งหมดนะวันนี้ช็อกโกแลตอยากจะกดสักเก้าสิบสองครั้งแล้วกันเนาะกดไปที่เก้าสิบสองครั้งครับเพื่อเร่งเลเวลพรุ่งนี้ต้องห้าสิบและส่วนอันเนี้ยกระป๋องม่วงอ่ะพี่กดไปสี่ครั้งเลยสาเหตุที่กดกระป๋องม่วงเยอะนะครับไม่ได้เอาไปลงดันเสื้อผ้าแต่อย่างใดเพราะว่าวันนี้มันมีกิจกรรมแคมป์ดวงดาวเข้ามาไม่น่าเชื่อคือกิจกรรมนี้อีกสองวันมันก็ไปแล้วนั่นหมายความว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มันเล่นได้แค่สองวันนะครับแต่ว่าของรางวัลมันดีมากก็เลยต้องเล่นนะฮะก็อัดป่องม่วงมาใส่กิจกรรมนี้แหละถามว่าของมันมีอะไรดีดูหน้านี้ครับอันนี้คือจำนวนกระป๋องม่วงที่ใช้ถ้าเราใช้ถึงหกร้อยกระป๋องเนี่ยเราจะได้ตั๋วอาวุธสองอันเพราะฉะนั้นพี่ต้องใช้ให้ถึงครับวันนี้ลงไปสามร้อยแปดสิบแปดพรุ่งนี้ลงให้ครบหกร้อยเราต้องลงเอากระป๋องม่วงมาสู้แต่ละด่านเพื่อเอาเนื้อไปปิ้งกินซึ่งกระป๋องม่วงกีกี้ผู้นี้ก็ลงมาหมดแล้วทำให้เรามีเนื้อแปดร้อยเก้าสิบหกชิ้นจะมาเปิดกันให้ดูเลยของรางวัลมีหลายขั้นนะครับแต่ขั้นหนึ่งถึงขั้นห้าถ้าเกิดเราจะปลดล็อกขั้นต่อๆไปเนี่ยเราจำเป็นต้องได้ของแรหรือของคอเนี่ยจากชั้นก่อนหน้าก่อนอย่างชั้นหนึ่งนะครับของรางวัลจะมีตามนี้เลยซึ่งน่าสนใจตรงนี้ของทองของทองการอัพดาวนะเนี่ยถึงบอกว่ามันต้องลงไอ้เสื้อผ้าดันเกลือนะเอาไว้ก่อนเอาล่ะเปิดสองร้อยไปเลยละกันสิบอันนะขอของแรมาเลยทาไส้กรอกออกมา <laughs> เฮ้ยได้ของทองอันนึงอะได้มาอันนึงก็ดีละครั้งที่ยี่สิบ ทาไส้กรอกหน่อยเปิดมาอุ้ยได้กล่องของทองนี่ครั้งที่สามสิบ ทาไส้กรอกแล้วก็เปิดมาอะไรวะเนี่ยโอ้ยมีมีมีของทอง อุปกรณ์สีทองอีกครั้งที่สี่สิบปิ้งไส้กรอกกินทีๆครับอุ้ยโอ้โหกล่องทองเยอะนะเนี่ยถ้าแบบว่าเราน่าจะมีสิทธิ์ได้ของทองมาใช้เลยนะแล้วก็สี่อันสุดท้ายของวันนี้ โอ้โหทำไมกิจกรรมนี้มันมาแค่สองวันวะ เซิร์ฟเวอร์เราเปิดช้านะครับอ่าฮะได้มาแล้วคือมีสิบแปดกล่องตอนนี้ได้แน่นอนอ่ะสีทองอ่ะเนี่ยของรางวัลมันดีมากเลยนะเพราะฉะนั้นต้องแวะลงครับถ้าใครสามารถอัดกระป๋องม่วงได้ก็อัดไปเลยนะกิจกรรมนี้แต่พี่ต้องดองจริงๆครับมาดูของทองกันบ้างเปิดมาจะได้อะไรเนี่ยบ๊อบเข้ามานี่ได้ของม่วงอันนึง เอช พี อัตรา critical เอช พี อีกแล้วเหรอ damage ไม่มีเลยตอนนี้กระสอบทรายอยู่ในไอดีเนี่ยหลังใช้รับเสื้อแฟลตคุณภาพสีส้มการันตีกดไปเลยอ้าว ต้องเลเวลเจ็ดสิบอดดิรอไปก่อนนะ อันนี้ก็ต้องเลเวลหกสิบมั้งเนี่ยกล่องส้มอันเนี้ยลองดูดิ นั่นไงเวลหกสิบเปิดใช้โอ้ นั่งเฝ้ากล่องไปก่อนนะและข้อดีของกิจกรรมกางแคมป์ดูดาวเนี่ยฮะมันคือให้เงินเยอะมากครับตอนแรกเงินพี่ไม่มีเลยตอนนี้เงินมีหนึ่งล้านแล้วอะก็เดี๋ยวเอาไปอัพตัวอะไรได้ status เยอะกว่านี้นะครับวันนี้น่าจะจบประมาณ สองแสน ได้นะถ้าเงินขนาดนี้ถ้าถามว่าเงินเยอะๆเอาไปลงอะไรดีล่ะกีกี้ต้องบอกว่า figure ครับ figure เนี่ยตอนนี้เขาปลดล็อกเนี่ย quest ในการอัพดาวแต่ละขั้นแล้วแต่พี่ไม่มีเงินอัพไงพี่ก็เลยยังไม่อัพตอนนี้มีเงินแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาอัพพวกนี้กันแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับฝึกฝนตรงนี้แหละยัดหนังสือเราก็ยังไม่ได้ยัดเหมือนกันหนังสือมีเพียบเลย สายดองบอกแล้วนะยังไม่ได้ปลดปล่อยสวัสดีกะยังไม่ได้เอาจริงวัสดุการ์ดขอการ์ดอัพดาวได้ไหมตั้งแต่มีมาเปิดฟรียังไม่ได้การ์ดอัพดาวเลยเปิดมาการ์ดอัพดาวไหมเรียบร้อยโอ้โหสีฟ้าเจิดจ้าซะเหลือเกินนอกจากนี้ครับ Mosquito Girl มันก็บุกมาด้วยนะมันจะให้เราสู้ฟรีสามครั้งมีสามระดับความยากสู้แต่ละครั้งมันก็จะ drop ของมากมายไว้อัพตัวพี่ว่าอันนี้คุ้มอยู่อย่าลืมลงกันด้วย ถามว่ามันอยู่ไหนมันก็อยู่ตามเมืองนี่แหละเนี่ยมันจะมีระดับยากระดับง่ายระดับปานกลางพี่สู้ไปสองรอบแล้วนะวันนี้ที่สู้ฟรีอ่ะเหลือรอบสุดท้ายครับนี่ของ drop จะดีมากเลยไปลองสู้กันดูยุงแดงแต่ว่าไม่ขนามือเกรวินใจเกเรของกีกี้ใจเกเรไปทีนึงของรางวัลดีอยู่แล้วครับเป็นของอัพตัวต่างๆไม่ควรพลาดเลยนี่ปั๊มของดีทั้งนั้นที่พี่บอกไว้ตอนแรกว่าพรุ่งนี้วันที่เก้าเนี่ยควรจะเลเวลห้าสิบนั่นก็เพราะว่ามันจะปลดล็อกดันเนี่ยครับ Hero X ปีศาจอะนะแล้วกิจกรรมของ Hero X ปีศาจเนี่ยมันจะจบลงแล้วอีกหนึ่งวันคือของรางวัลสูงสุดเนี่ยมันจะเป็นของม่วงถ้าเกิดว่าเราทำไม่ถึงลำสองลำดับและก็ด่านที่สิบเนี่ยเราจะไม่ได้ของม่วงตรงนี้ซึ่งมันต้องการเลเวลห้าสิบเพื่อปลดล็อกดันแล้วก็ไปสู้ถ้าพรุ่งนี้ไม่ห้าสิบเท่ากับว่าจบเลยพี่เลยต้องเร่งเลเวลนะอยากได้ของม่วงอะครับอะฮิอะฮิต่อภาพครับภาพนี้กว่าจะประสานได้คือเรามาภาพนี้นานแล้วนะแต่ว่ารอคนอื่นคนอื่นยังมาไม่ถึงเราก็ซ้ำของเราไปเรื่อยๆแหละจนจนได้ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ส่งภาพให้กันประสานกันเลยได้ว่าได้เท่าไหร่พลังเด้งมา หกพัน เยอะอยู่นะฮะเลือดเพิ่มมา สองพันสี่ร้อย พลังโจมตีเพิ่มมา สี่ร้อยเดี๋ยวค่อยกดแชร์แล้วกันเดี๋ยวมันค้าง ไปต่อภาพต่อไปกันเลยครับ พี่เนี่ยจะต่อภาพสายหลักก่อนนะ ภาพด้านบนเนี่ยนะต่อไปเรื่อยๆ มาอยู่ด้านนี้แล้ว มีดองเหรียญไว้ สองพัน กว่าเหรียญ มาดูกันว่าจะซ้ำไหม รัวๆ ขอดวงดีๆแบบไม่ซ้ำใคร นี่ ถ้าเกิดซ้ำมาก็ขอมาได้นะครับ ทักมาในกลุ่มเฟซได้ ขอไม่ซ้ำแล้วกันเนาะ ขอแบบทีเดียวเต็มจอเลยอะ อยากดวงดีกับเขาบ้าง เฮ้ย ห้าอันไม่ซ้ำเลยวะ กีกี้ตัวจริงตัวปลอมวะเนี่ย ดวงขนาดนี้ บ้านะ ไม่ซ้ำเลยงั้นเลย โอ้โห กีกี้ เจ็ดอันไม่ซ้ำ กีกี้แปดอันไม่ซ้ำ กีกี้เก้าอันไม่ซ้ำ กีกี้สิบอันไม่ซ้ำ เดี๋ยว นี่ฉันตัวจริงตัวปลอมเนี่ย ฮะ คนดู ช่วยตบเรียกสติหน่อยตอนเนี้ย สิบเอ็ดไม่ซ้ำ เดี๋ยวนะ นี่คือจะจบเลยใช่ไหม สิบสอง เอาโหลดอะไรเนี่ย โหลดอินเทอร์เน็ต เอาซ้ำเลย <laughs> อุตส่าห์ดีใจก็ต่อดิ โอ้โห สิบสอง ไม่มาว่ะ เอา เอาแล้ว เอาละ เริ่มกีกี้ตัวจริงเริ่มมาละ เออ ขออีกสักรูปนึง ขออีกรูปนึงได้ไหม อีกรูปนึงจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง กด โอ้โห ไม่ได้ครับ คือสูตรของพี่นะ พี่จะเปิดให้หมดอะ จนมันเหลือสักสามภาพอะครับ พี่ค่อยขอภาพนะฮะ พอขอภาพแล้วเนี่ย มันจะเหลืออันเดียวถูกไหม แล้วก็กดนี่เลย ภาพฟรี มันก็จบเร็วละ ถ้าจะดวงดีแบบสุดๆนะ คนในกิลด์ต้องขอภาพที่เราซ้ำ นี่มีคนขอด้วยเชอขอบคุณมากครับน้องชาย ขอตรงกับพี่อ่ะ แบบนี้ไม่เสียเปล่า อีกคนนึง ชินเร่น ขอตรงกับพี่อีกแล้ว เยี่ยมมาก ขออีกสักคนได้ไหม ใครดูคลิปนี้อยู่นะ ขอภาพที่พี่ซ้ำมาหน่อยนะ แล้วพี่ขอลงดัน quest เนื้อเรื่องก่อนนะ อยากเอาตั๋วแดงไปเปิดอ่ะ เปิดโชว์คนดูหน่อยแล้วกัน ตั๋วแดงหลังๆมันเริ่มหายากแล้ว ตอนนี้ โอ้โห เล่นในคอมตียากจังวะ <laughs> ตียังไงวะเนี่ย เอ้า โอ้โห มันเล่นในคอมมันตียากจริงๆอ่ะ ตีได้สามสิบหกคะแนนเองอ่ะ อันนี้ดีกว่าเยอะเลย ไม่เปลืองเวลา ตุ่นมันต่อยตั้งสามสิบวิ หนึ่งนาทีมั้งใช่ไหม ต่อยมาเก้าร้อยสี่สิบแปด เครื่องกระจุยกระจายเป็นเบจิต้าอะไรช็อตนี้ และเราก็ได้ตั๋วแดงมาแล้ว สิบ ใบครับ สิ่งที่เล็งอยู่นั่นก็คือเกียร์รอสเกียโรมาใน ไอ ดี ของกีกี้ผู้นี้ แต่ก่อนที่จะเอาเนี่ยขอตั๋วเหลืองก่อนแล้วกัน สิบ ใบนึกว่าประเดิม ไม่ได้หวังอะไรครับ แค่ให้เกลือมันออกไปจาก ไอ ดี ของเรานะ ขอให้ไม่ออกอะไร เพราะว่าเราจะให้ล้างเกลือ เขาเรียกว่าล้างเกลือ มาแล้วตัว เอ็น เอ็น อาร์ เอ็น โอ้โห มีโหลดตกใจเลยเมื่อกี้ มาตั๋วแดงครับ เกียร์โรส เกียร์โร สิบใบไปเลยนะครับ อุกกาบาตมาแล้วไซตามะเห็นดังนั้นก็เลยกระโดดขึ้นไปชาร์จพลัง และก็กระโดดต่อยอุกกาบาต บูมเกิดเป็นประกายแสงสี โอ้โห ล้างเกลือไม่มีอยู่จริงครับ ล้างยังไงก็ล้างไม้ออก โอ้โหสมายแมนขำไม่ออกจริงๆนะสมายแมน มาทำไมเยอะแยะและวันที่แปดนี่ครับมีกิจกรรมของบาคุโกมาด้วยนะก็เป็นคำถามยอดฮิตที่คนถามมามากว่าเราประสานทำบาคุโก ssr บวกดีหรือเปล่านะเพราะว่าหลังจากนี้จะไม่มีตัว ssr บวกตัวอื่นมาแล้วนะครับสำหรับพี่เองนะพี่จะเก็บหินปีศาจเนี่ยรอก่อนนะเพื่ออนาคตข้างหน้ามันมีกิจกรรมแจกอะไรเราก็จะได้ใช้ตัวนั้นนะครับเพราะว่าบาคุโกเอามาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะนะเอามาเหมือนไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปใช้พวกทัช ยู อาร์ Sonic ยู อาร์ กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่จะเก็บหินอันนี้ไว้ก่อนนะครับเก็บไว้หรือว่าอนาคตข้างหน้าจะประสานรวมเป็นหินของ ยู อาร์ ก็ได้นะยังไม่ใช้กับบาคุโกะอ่ะแต่จะเอาให้หมดกิจกรรมนี้ดีมากนะทำ quest ให้ครบมีตัวดำด้วยให้สิบใบของชอบสายฟรีเป็นอีกหนึ่งวันของสายฟรีที่ยังคงเกลือตัวละครก็เป็นประมาณแบบนี้หวังพึ่งเกรวินหวังพึ่งโซนิกในการแบกตัวอื่นไม่เอาอะไรละนะสู้เพื่อตายอย่างเดียวตัวอื่นน่ะนี่เป็นทั้งหมดในวันที่แปดนะครับของสายฟรีนะก็ทำอะไรกันบ้างก็ดูกันแล้วกันเนาะแล้วพรุ่งนี้วันที่เก้านะครับฝากติดตามกันด้วยเราก็จะบอกเหมือนกันนะครับว่าแต่ละวันเราพบเจออะไรแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางสำหรับใครที่จะเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่หรือว่าจะไปเป็นสายฟรีนั่นเองนะครับอ่ะสมควรแก่เวลานะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันเลยที่อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับสมควรแก่เวลาลาไปแล้วภาษาอินไม่ได้สิมันมันแบ่งปันลิขสิทธิ์ไปแล้วต้องเปลี่ยนเพลงนะไม่ประสานมีอยู่สามโค้ดที่ยังใช้ได้นะ opm FIFA opm O opm เก้า เซป